ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง Mawin Gamer ก็อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งมาในวันนี้ อยู่กันในเกม Speed Draw กันเองนะครับผมวู้ฮู้ ซึ่งพวกเราในวันนี้ จะมาวัดสิ่งกันว่า ผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่ นะ3 ถึง 1นะผมอันดับ2อันดับ1อันดับ3นะครับมาดูกันว่าผมจะชนะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับทุกคน เริ่มแรกเลย ผมเข้ามาเล่นแต่ผมก็เล่นแบบแป๊บเดียวก็ถึง beginner แล้วผมแต่ผมจะลองเล่น5 นาที เพราะผมยังเล่นไม่สวย ยังไม่สวยเลยว่าไม่สวย3 นาทีได้อยู่มะ น่ากลัว น่ากลัวพื้นหลังดำสิครับจะรออะไร พื้นหลังดำป้าบป้าบโอเคพื้นหลังดำปึ๊บ ไม่สวยเอ้ยยังพูดยังไม่ได้ว่าเลยไม่รู้สวยยังไง โอเคเสร็จแล้วมาดูกันดีกว่า <coughs> เล่นสักสองตากันดีกว่าผมเล่นสักสองตา ไม่ใช่เล่นสักสองตาแล้วกันนะครับ อุ้ยคนนี้ทำอะไรคนนี้มันเล่นสิ ใครจะสวยกว่ากันใครจะน่ากลัวกัน ซิกมา ไม่ให้คะแนนนะครับไม่ตรงโจทย์เลย ตรงโจทย์ไม่ให้ อุ้ยอันนี้ก็ได้อยู่ให้สอง แล้วกันนะครับ ให้สองเลย อันต่อไป เฮ้ยคนนี้สวยแต่อันนี้ผีใต้เตียงเอาให้เลย3เอ้ยให้4เลยเอ้ยไม่ใช่เอาให้3กว่านี่แหละให้3ไม่ได้ ให้3เหมือนเดิม ให้3นะครับสวยๆเลย สวยๆอันต่อไปของใครเอ่ยของนั้นหรือเปล่า เอ้ยนี่ของเรา โอ้ยก็นี่ผีของแท้ โอ้โห คือแบบ โคตรจัง นะครับ โอ้ย ไม่ให้ดีกว่ามันไม่น่ากลัวไม่ให้ครับไม่ตรงจุดแอดไม่ตรงโจทย์ เอาแล้วผู้ชนะก็คือ โอ้โหอย่างนั้นเราก็ได้อันดับ3นะครับ เดี๋ยวนั้นเราซิกมามันได้ยังไงอะ What ซิกมาได้ไงครับเนี่ย ซิกมาได้ไง กูลายงงนะ มาดูกันดีกว่าว่าใครจะ ได้โจทย์อะไรอีโมจิ หลังสีฟ้าจะรออะไร หลังสีฟ้านี่แหละได้เลย อยู่ส่งเลยครับจะรออะไร นี่ผมได้แล้ว beginner เดี๋ยวเรามา ตัดภาพตอนที่จะใกล้หมดเวลาแล้วนะครับไป let's go โอเคนะครับผมตอนนี้ก็จะใกล้แล้ว7 เอ้ย7 6 5 4 3 2 1 0นะครับทุกคนมาดูกันว่าจะได้กี่คะแนนกันดีกว่าอีโมจิของผมเองนะ ไม่ให้ ผมไม่ให้ ไม่ให้เลย ไม่ให้นี่คือข้อความไม่ให้เลยไม่ให้เลย นี่มันซิกมาเลยครับ สวยให้2เลยนะครับผมทุกคนคนนี้ให้2นะครับ อุ้ย ให้2เลย เอา อุ้ยน่ารักให้4ไม่ใช่ให้3ให้3เลยครับน่ารักน่ารักทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นผมหรือเปล่า เห็นไหม อ้าวไอ้นี่ อ้าว ไม่ให้คนนี้แปลกๆ อันนี้แปลกๆเลย อุ้ยอันนี้ของเราเองนะครับ น่าร้องไห้ <laughs> เราเอง มาดูกันว่าใครจะให้กี่คะแนน ดูกันดีกว่า ผู้ชนะก็คือ อ้าว ฮะ เอาจริงดิทุกคนซิกมามันได้ไงเนี่ยโอ้ไม่แฟร์อ่ะโอ้โหอันดับ4อย่างนั้นก็ดีนะครับ ช่างมันเถอะ ได้อันดับ4อ่ะอันดับ5 ก็เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และทุกคนที่มาร่วมทำคลิปนะครับ ขอให้สนุกกับคลิปนี้ครับผมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนี้ครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ